ในปีพุทธศักราช 2534 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 3 รอบ กรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้ดำเนินโครงการจัดตั้งห้องสมุดประชาชนตามแนวพระราชดำริขึ้นในหลายพื้นที่ และได้ขอพระราชทานนามเพื่อดำเนินการตามโครงการว่า ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี วันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานพิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี แห่งที่ 3 ของประเทศ ตั้งอยู่ในพื้นที่วัดศีลขันธาราม อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดสร้างขึ้น เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในท้องถิ่นอย่างทั่วถึง
ห้องสมุดตรงนี้เป็นศูนย์กลางชื่อของศูนย์รวมของคนในเรื่องของคลังองค์ความรู้สำหรับที่จะให้เด็กๆได้มาใช้ประโยชน์จากที่นี่พระองค์ท่านพระราชดำรัสไว้คำหนึ่งว่าการศึกษาทำให้คนเป็นคนไม่ใช่แค่อ่านแล้วจำคือรับรู้แล้วก็มีความฉลาดเลยไม่ใช่เราจะต้องค้นหาความรู้นั้นด้วยตนเองเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้แหล่งเรียนรู้นั้นใครไม่อาจจะเป็นต้องเป็นห้องสมุดก็ได้ไปแหล่งเรียนรู้ที่อื่นก็ได้สถานประกอบการก็ได้สมัยนี้ดูแค่ YouTube ดูแค่ โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวก็สามารถเรียนรู้ได้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเรามองความสำคัญของพระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงให้ความสำคัญเราจึงมองว่าพระองค์ท่านก็เหน็ดเหนื่อยแต่พระองค์ท่านมีกุศโลบายในเรื่องของความคิดที่คือพระองค์ท่านพยายามสร้างห้องสมุดทุกๆที่ในทั่วประเทศไทยอันนั้นเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองรู้สึกว่าอย่างน้อยๆคนทุกคนจะมีการพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นสู่ครอบครัวสู่ชุมชนประเทศชาตินั่นคือความเจริญนะคะขึ้นอยู่กับการศึกษา
วัดหนองขุนชาติ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี เป็นอีกหนึ่งที่ตั้งของห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ลำดับที่ 97 เปิดให้บริการเป็นแห่งที่ 99 ของประเทศ โดยในวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2561 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคเงินจัดสร้างขึ้น ตามโครงการของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อสนองพระราชปณิธาน ให้ชุมชนมีแหล่งความรู้ที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนรักการอ่าน
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์คืออันดับแรกคือสนองพระราชปณิธาน และพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับที่ว่า จะทำอย่างไรให้ประชาชนของท่านเนี่ยอ่านออกเขียนได้และให้เป็นผู้ที่รักการอ่าน ข้อที่ 2 ก็คือใช้ห้องสมุด ประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองจานเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารรวมถึงเป็นการจัดกิจกรรมต่างๆในชุมชนครับ ในเรื่องของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีนะครับทั้งสองแห่งเนี่ยเราจะต้องสานต่อในเรื่องของการสืบสานพระราชปณิธานนั่นคือทำอย่างไรให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้โดยเฉพาะประชาชนชาวอุทัยธานีนะครับซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆแต่มีความภาคภูมิใจที่เรามีห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีทั้งสองแห่งเราจะต้อง สืบสานในเรื่องของการให้ประชาชนนั้นรักการอ่านครับเพราะการอ่านจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และการใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการอ่านครับเราจะต้องสร้างต่อไปและก็ดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระปณิธานที่มุ่งมั่นเรื่องห้องสมุดที่ดี ดังนั้นการจัดตั้งห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จึงเป็นการสนองพระราชปณิธาน และแนวทางพระราชดำริในการส่งเสริมการศึกษาสำหรับประชาชน ดังลายพระหัตถ์ของพระองค์ท่านที่ทรงพระราชทานไว้ว่า ร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้